กับทางด้านขุนหาญ ศิษย์ธงศักดิ์
ครับคู่นี้ก็ต่อยกันในพิกัด 108 ต่อ 110 นะครับ
ต่อ2ปอนด์อีกแล้วครับ ช็อปเปอร์นี่กระดูกชื่อชั้นเนี่ยดีนะ ได้ยินกันมานานแล้วครับผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ
ครับ
ส่วนขุนหาญนี่ก็เป็นมวยดาวรุ่ง
สดขึ้นมา
ขึ้นชั้นนะคุณน็อตถ้าวันนี้ชนะ
ครับ ได้เปรียบน้ำหนัก 2 ปอนด์ครับ
เลทเปิดโอ้โหช็อปเปอร์เป็นต่อถึง 3-2 ครับคุณน็อตครับ เขาบอกว่าขี่ช็อปเปอร์แล้วจะลื่น
ต้องมาดู
เอาละครับ แต่ขุนหาญนี่เป็นประเภทเข่าโหดด้วยครับ
ก็เข่าเหนียวด้วยกัน แต่ถ้าพูดถึงการผ่านมวยชื่อชั้นนี่แดงดีกว่า
ครับ
ประสบการณ์บนเวที ถือว่าสูงกว่าครับ
ลงมาสู้กันแล้วครับวันนี้น้ำหนัก2ปอนด์นี่จะมีผลหรือเปล่า ดูยกที่3กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที2ยกเนี่ยราคาเสมอขุนหาญครับ
ก็พยายามจะขยับเดินเข้ามาหาครับขุนหาญ ได้น้ำหนักไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ ได้น้ำหนัก2 ปอนด์ ชื่อชั้นนี่ก็ เป็นรองนิดหน่อยครับ
ครับ
ต้องเบียดต้องไล่ครับ
เอาละวงในครับขุนหาญ เน้นเข้าไปปล้ำ เป็นสไตล์เดียวกับพวกเราเลยนะเน้นปล้ำ
ครับ อย่ามารวมครับ <laughs> อย่ามารวมกันแบบนั้น เอา เดินครับแข้งซ้ายโดนหมัดโต้ไปเลย รูปร่างนี่ขุนหาญสวยงามกว่าสูงยาว
อ้าวก็โอ้โหลูกนี้ครับเททิ้งเลยครับ ขุนหาญช็อปเปอร์ขยับเข้าหา สาดแข้งขวาครับยังติดบังอยู่ คือช็อปเปอร์เนี่ยเป็นมวยฝีมือครับ ถ้าเล่นฝีมือได้ก็ น่าจะสนุกแล้วครับ แต่ถ้าขุนหาญจับโอ้โหเดินติดเดินชนเนี่ยก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน สถานการณ์ผ่านไปครับ3ยกตอนนี้ ขุนหาญขยับต่อ 3-1 โอ้โหได้ลูกแข็งแรงนะครับ ยก4ว่ากันต่อ
มีหมัดด้วยครับขุนหาญ ช็อปเปอร์วางแข้งเกี่ยวล้มลงไป
เอาละมีเหลี่ยมมาช่วยด้วยครับ ขุนหาญเอาโอ้ยช็อปเปอร์ขึ้นมาเร่งเกมแล้ว
เอา
แบบนี้เขาเรียกว่าบิดหมดเลยครับ
ครับ
หมดแม็กเอาแข้งขวาครับ2 ดอก ซ้ายมาอีกทีหนึ่งขุนหาญอย่ารับเยอะนะ รับเยอะดิเดี๋ยวเป็นเรื่องครับแต่ก็ยังมีซอยเข่าโต้มาได้เรื่อยๆ ช็อปเปอร์เกาะใน ขุนหาญก็ยังมีเข่าโต้ตลอด ว่ายังไงครับ พลิกมา โอ้โหแล้วดูจังหวะกดตีแต่ละเม็ดครับโอ้แต่ช็อปเปอร์เสียบสวนขึ้นมา เม็ดนี้ อ้าวแข้งขวา ช็อปเปอร์เล่นได้แล้วครับคุณน้อยครับฝีมือ เราจะเบิ้ลยังติดบังอยู่นะโอ้โหแต่ซ้ายเม็ดนี้นี่เต็มๆครับ ได้ใจแล้วหรือเปล่า
อ้าวล็อกครับช็อปเปอร์ แหมพยายามจะบิดโอ้โห ถือว่าทันกันครับคู่นี้
ขุนหาญไปรับเยอะไม่ได้นะครับ อ้าวโอ้ยลูกนี้ซ้ายก็พลาดด้วยครับช็อปเปอร์เร่งต่อ แข้งขวาขาโดนเข่าเข้าไปโอ้เม็ดนี้ ยังพอกู้หน้าได้ครับ
เอา
เอาละเดินต่อครับช็อปเปอร์ หมดยกที่4
ก็ถือว่าแลกกันสนุกเลยครับคู่นี้ คุณทีผมที
สถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นทางด้านขุนหาญครับ เป็นต่ออยู่ 8-1 8 ช่วงตัวครับ เนี่ยมีตะโกนขี้โกงขี้โกงครับ ยกสุดท้ายครับช็อปเปอร์ต้องเร่งแล้ว ที่แฟนมวยตะโกนขี้โกงเนี่ยก็ดูแล้วยก4ช็อปเปอร์น่าจะได้ครับ
ครับ
แต่ก็ดูแล้วครับ จะเป็นอย่างไร ยกสุดท้าย เกมยังไม่จบครับ ว่าจะขึ้นมาเนี่ย ช้าไปหรือเปล่าครับช็อปเปอร์ ขุนหาญนี่ประคองตัวครับ
เอาหมัดไม่ถึงอีกครับ มีเฮือกสุดท้ายหรือเปล่าช็อปเปอร์ หรือน้ำมันจะหมดแล้วครับ โอ้โหขุน้หาญ
นำมันแพงไหม
ใช่ครับช่วงนี้แพงด้วย
ครับหมดยกสุดท้ายครับ กรรมการสินชัยรวบรวมคะแนนชูมือให้กับทางด้านขุนหาญ ศิษย์ธงศักดิ์ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนช็อปเปอร์ ก.สะเภาทองไปครับ 49-47 คะแนนทั้ง3เสียง
ก็ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะของขุนหาญนะครับต้องมาดูว่าไฟต์ต่อไปนี่จะไปเจอกับใคร
ใช่แล้ว ครับ